หลังจากที่ได้เผยโฉม Hyundai Verna และ Accent แบบ teaser กันไปแล้ว คราวนี้ก็ได้ถึงเวลาทำตลาดจริง บอกเลยนะครับว่าทีเด็ดเพียบ มาดูกันว่าเขามีอะไรน่าสนใจกันบ้าง งานออกแบบภายนอกจะเรียกว่า Hyundai Elantra ย่อส่วนมันก็ไม่เต็มร้อยนะ เพราะว่ามันจะมีบาง detail ที่เป็น Hyundai ยุคใหม่อย่างเช่น ไฟ Daytime Running Light ที่จะมาเป็นแบบแถบยาวเลย แน่นอนว่าซ้ายขวาก็จะเป็นไฟแท้ ส่วนตรงกลางนั้น มีความเป็นไปได้ว่าจะเป็นไฟแท้เหมือนกับ Stargazer ที่จะติดตอนเปิดไฟหน้า หรือจะเป็นการตกแต่งหลอกๆออกมา อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ส่วนกันชนหน้าแน่นอนนะครับ พอเห็นปุ๊บ มันจะเป็นการนำ Hyundai Elantra หรือ Avante มาย่อส่วนกันอย่างชัดเจน อย่างเช่น ตัด detail ที่ไม่จำเป็นออก แล้วก็จะมีช่องใส่ป้ายทะเบียนที่กลมกลืนอยู่ในนั้น ส่วนไฟหน้าแน่นอนได้รับอิทธิพลจาก Santa Fe รุ่น Minor Change เลย เพียงแต่ว่าตัวกรอบนั้นก็จะดูคมคายมากขึ้น ซึ่งแสงที่ให้มาก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี แล้วก็จะมีการประดับไฟเลี้ยวไว้ต่างหาก เรียกได้เลยว่างานออกแบบภายนอกนั้นก็ได้รับอิทธิพลจากรุ่นพี่มาเยอะพอสมควร ส่วนเส้นสายด้านข้างนั้นแน่นอนว่าได้รับอิทธิพลจาก Elantra รุ่นปัจจุบันเยอะพอสมควรเลย ทั้งการตกแต่งด้วยกรอบทึบๆบริเวณประตูหลัง แล้วก็จะมีการเสริมคิ้วโครเมียมที่เป็นแบบตัว L ยาว แล้วก็จะมีเส้นสายที่ดูล้ำและเพรียวลมมากขึ้น พร้อมกับมือเปิดประตูที่เสริมด้วยโครเมียม เรียกได้ว่า detail ต่างๆนั้นเยอะมาก ส่วนล้ออัลลอยก็จะมีขนาด สิบหก นิ้วให้เลือกเช่นกัน จะมีทั้งแบบธรรมดาและแบบรมดำสำหรับตัวเทอร์โบ ซึ่งฮุนไดวางไว้ว่าตัวนั้นนะครับก็จะเป็นตัวดุประจำรุ่น ส่วนด้านท้ายแน่นอนว่าลักษณะไฟท้ายแบบตัว H แบบนี้ยกมาจาก Elantra อย่างชัดเจน แต่ทีนี้ก็จะมีการตกแต่งไฟ แอล อี ดี บริเวณด้านบน ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นไฟเลี้ยว แต่ไม่แน่ใจว่ากระพริบซ้ายไปขวาหรือไม่ ส่วนไฟถอยก็จะแยกไว้ต่างหากเลย ถ้าสังเกตดีๆจะพบว่าก็จะมีตัวกรอบขาวๆที่อยู่บริเวณด้านล่างตัวไฟท้ายนั่นนะครับ เพราะสร้างมาอย่างแนบเนียนมาก พร้อมกับโลโก้ Verna ที่จะติดตั้งไว้ตรงกลาง หรือจะเป็น Accent ในบางประเทศ ซึ่งณเวลานี้ไม่มีประเทศไหนที่ชื่อ Accent สำหรับตัวถังนี้เลย แล้วก็จะมีการตกแต่งกันชนหลังที่ดูล้ำมากขึ้น ซึ่งเขาจะใช้ชื่อว่า Parametric ก็จริง แต่รูปทรงจะไม่เป็นแบบสี่เหลี่ยมเหมือนกับ Ioniq และ Staria พร้อมกับแผงทับทิมที่มีดีไซน์แปลกตาเรียกได้เลยว่า Hyundai ก็จะมีการออกแบบโดยเฉพาะของเขาแหละ ส่วนวิธีการเปิดฝาท้ายนั้น แน่นอนนะครับว่าก็ต้องกดรีโมทหรือจะเลื่อนสลักไม่ก็ใช้ Smart Entry แต่สำหรับรุ่นนี้ไม่ต้องห่วงครับ แค่เดินเข้าไปก็จะเปิดฝาท้ายให้อัตโนมัติเลย ขนาดตัวถังก็จะมีความยาวมากกว่าเดิม เก้าสิบห้า มิลเป็น สี่พันห้าร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตร ความกว้างก็จะขยายขึ้นอีก สามสิบห้า มิลเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตร ส่วนความสูงนั้นยังคงเท่าเดิม หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร และฐานล้อก็จะยาวขึ้นอีก เจ็ดสิบ มิลลิเมตร เป็น สองพันหกร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร สรุปก็คือว่าตัวรถนั้นก็ใกล้กับ C segment ในยุคปัจจุบันเข้าไปทุกทีแล้ว ส่วนสีตัวรถก็จะมีให้เลือกถึง เก้า สีด้วยกัน แต่เลือกจริงๆนั้นมีแค่ เจ็ด สีเท่านั้น เพราะอีก สอง สีมันก็เป็นเวอร์ชันหลังคาดำที่จะให้เฉพาะรุ่นเทอร์โบเท่านั้น เริ่มจากสีขาวกันก่อนเลยชื่อว่า Atlas White กับสีดำ Abyss Black ก็จะเป็นสีที่คุ้นเคยกันดีใน Staria สีเงินไต้ฝุ่น Silver และสีเทา Titan Grey ก็มาด้วย ส่วนสีอื่นๆก็จะมีทั้งสีน้ำเงินโปรโมทชื่อว่า Starry Night สีแดง Fairy Red จาก Elantra และสีน้ำตาล Tellurian Brown ซึ่งบางสีนั้นบอกเลยว่า ยกมาจาก Hyundai Verna รุ่นเก่าอย่างชัดเจนเลย ภายในก็จะเป็นการออกแบบให้ดูล้ำอลังการมากขึ้น แต่ยังคงคอนเซปต์ของฮุนไดก็คือว่า มาพร้อมกับช่องแอร์ที่ยาวต่อเนื่องกัน พร้อมกับไฟ Ambient Light ที่ยาวกันเป็นทอดๆ ทั้งแผงประตูที่เป็นแบบ สาม ขีด แล้วก็แผงแดชบอร์ดตรงกลาง โดยโทนสีจะมีให้เลือกทั้งสีดำตัดสีเบจกับสีดำล้วนตัดด้วยด้ายสีแดง ซึ่งถือว่าจะเน้นสปอร์ตอย่างชัดเจน ส่วนจอตรงกลางก็จะมีขนาด สิบจุดสองห้า นิ้ว พร้อมเมนูเหมือนกับ Hyundai และเกียในยุคปัจจุบันอย่างเห็นได้ชัด ส่วนฟังก์ชันแน่นอนว่าก็จะมี Apple CarPlay และ Android Auto มาให้ แถมรองรับระบบนำทาง Navigator รองรับ Quiet Mode ซึ่งจะทำงานแบบเงียบๆหมายถึงว่าตัวเครื่องเสียงนะ รองรับการเล่นวิทยุ ยู เอส บี Bluetooth รองรับการสั่งงานด้วยเสียงอย่าง Amazon Alexa แล้วก็รองรับ Infotainment อย่าง BlueLink ก็ถือว่าให้มาครบในระดับหนึ่ง ส่วนระบบเสียงแน่นอนนะครับว่าก็จะมีการอัปเกรดให้หรูขึ้นด้วยลำโพง Bose ถึง แปด ตำแหน่ง ยังไม่พอครับ ออปชันจาก Hyundai Palisade อย่าง Ambient Sound ก็มาด้วยเช่นกัน แล้วคำถามก็คือว่าแล้วปุ่มต่างๆนั้นมันหายไปไหน จริงๆแล้ว Hyundai เขาซ่อนลูกเล่นไว้อย่างตรงนี้ครับ ถ้าสังเกตปุ่มแอร์ด้านล่างแน่นอนว่าก็ต้องมาพร้อมกับ Air Auto แต่จะมีฟังก์ชันหนึ่งที่สามารถกดปุ่มไปปุ๊บไอ้สวิตช์นั้นนะครับก็จะสามารถเป็นสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงได้ แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นสวิตช์ควบคุมระบบปรับอากาศ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการประหยัดพื้นที่ปุ่มได้เป็นอย่างดี ในการใช้งานจะสับสนหรือไม่ ต้องแล้วแต่พิจารณากันนะครับว่าโอเคหรือเปล่า ส่วนคนขับแน่นอนว่าก็จะมีมาตรวัดแบบจอดิจิตอลมาให้ ตรงกลางก็จะเป็นจอ เอ็ม ไอ ดี ขนาด เจ็ด นิ้ว กราฟิกนั้นเหมือนกับ Stargazer เลยถ้าว่ากันตามตรง แต่ถ้าเกิดอยากให้มันหรูหราก็ต้องรอดูว่าเขาจะปรับแบบเครต้าเมื่อไหร่ ส่วนพวงมาลัยก็จะเป็นแบบสองก้านตกแต่งด้วยสี two-tone สีดำตัดสีเงิน โดยจะมีโลโก้ฮุนไดตรงกลางอันนี้แน่นอนและ ส่วนสวิตช์ควบคุมด้านซ้ายเป็นควบคุมเครื่องเสียง ด้านขวาก็จะเป็นควบคุมระบบการขับขี่ ซึ่งปุ่มบลูทูธก็จะแทรกอย่างเนียนๆ และวัสดุที่หุ้มก็จะเป็นหุ้มหนัง ส่วนของโซนกลางแน่นอนว่าก็จะมาพร้อมกับช่องชาร์จที่จัดหนักตั้งแต่ ยู เอส บี Type A Type C แล้วก็จะมีปลั๊กไฟ สิบสอง โวลต์มาให้ตรงกลางแถมชาร์จไร้สายอีกต่างหาก ส่วนระบบเกียร์นะครับก็จะมีทั้งเกียร์ธรรมดา หก จังหวะที่มีดีไซน์เหมือนกับฮุนไดทั่วไป เช่นเดียวกับเกียร์อัตโนมัติที่จะมีโหมดบวกลบมาให้ ไม่ว่าจะเป็นแบบ ดี ซี ที หรือ Dual Clutch หรือว่าจะเป็นแบบ ไอ วี ที ก็จะมาพร้อมกับดีไซน์แบบเดียวกันหมดเลย ส่วนแป้นเหยียบเองก็จะมีการปรับดีไซน์ใหม่พร้อมใช้วัสดุที่ดูทนทานขึ้น หลายคนอาจจะคุ้นชินกับแป้นเหยียบ หลายคนก็อาจจะคุ้นชินกับแป้นเหยียบอลูมิเนียม แต่ครั้งนี้ก็จะมาเป็นแบบเข้มๆพร้อมกับวัสดุที่ดูทนทาน และถ้าสังเกตคอนโซลกลางจะพบว่าก็จะมีที่วางแก้วน้ำและเบรกมือ สอง ประเภทก็คือแบบดึง ซึ่งจะมีดีไซน์ที่ดูแปลกๆ กับแบบไฟฟ้าที่จะเริ่มทยอยใช้ในรถยนต์กลุ่มนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วพร้อมกับกล่องคอนโซลกลาง ซึ่งจะมีแอร์หลังมาให้ในรุ่นท็อปๆ ตัวเบาะนั่งก็จะมีการปรับให้ใหญ่ขึ้นอย่างชัดเจน ซึ่งเบาะคู่หน้านั้นก็จะสามารถเป่าลมร้อนและลมเย็นได้ แถมฝั่งคนขับสามารถปรับไฟฟ้าได้อีกด้วยรวมถึงมีหลังคาแบบ moonroof ที่สร้างบรรยากาศให้รถนั้นโปร่งโล่งขึ้น ส่วนด้านหลังแน่นอนว่าก็จะมีที่พักแขนมาให้พร้อมที่วางแก้วน้ำสองตำแหน่ง แต่เบาะหลังไม่สามารถพับแยกได้ เช่นเดียวกับพนักพิงศีรษะตรงกลางที่หายไป แต่ก็จะมีม่านบังแดดหลังเพื่อชดเชยแทนก็ถือว่าเน้นความสะดวกสบายเป็นหลักนั่นเอง ส่วนระบบความปลอดภัยก็จะมีการติดตั้ง Hyundai Smart Sense มาให้ฟังก์ชันบอกเลยว่าเพียบ ตั้งแต่ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติที่สามารถเตือนได้ตั้งแต่คนข้ามถนน ยันจักรยานไปยังรถคันจริง ส่วนระบบช่วยควบคุมรถที่อยู่ในเลนก็จะทำทั้งเตือน แล้วก็จะมีการบีบให้รถเข้าเลนและเข้าอยู่ในเลนกลางอีกด้วย ระบบเตือนว่ารถเคลื่อนที่ไปข้างหน้าก็มี เพิ่มระบบเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติและระบบเตือนมุมอับตั้งแต่ด้านข้างขณะถอยหลังและขณะกำลังลงจากรถ แน่นอนว่าถุงลมนิรภัย หก ตำแหน่งกับระบบควบคุมการทรงตัวก็ต้องให้มาแทบจะเป็นมาตรฐานกันเลย ส่วนระบบช่วยถอยจอดก็จะมีทั้งเซ็นเซอร์รอบคันและกล้องที่จะมีแค่ด้านหลังเท่านั้น เครื่องยนต์ต้องบอกเลยว่ามีอยู่ไซส์เดียวแต่ว่าแยกเป็น สอง ความแรง เริ่มจากแบบธรรมดาก็จะเป็น หนึ่งจุดห้า ลิตร เอ็ม พี ไอ กำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยสี่สิบสามจุดแปด นิวตันเมตร มีทั้งเกียร์ธรรมดา หก จังหวะ และอัตโนมัติ ไอ วี ที หรือก็คือ ซี วี ที สไตล์ฮุนได ส่วนเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบก็จะให้กำลังสูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า แรงบิด สองร้อยห้าสิบสาม นิวตันเมตร พร้อมกับระบบจ่ายน้ำมันแบบ จี ดี ไอ ก็คือแบบฉีดตรง ก็จะมีทั้งเกียร์ธรรมดา หก จังหวะและอัตโนมัติ ดี ซี ที เจ็ด จังหวะ มีแค่ขับเคลื่อนล้อหน้าเท่านั้น จะว่าไปแล้วเครื่องยนต์นี้นะครับ ก็อาจจะแรงม้าไล่เลี่ยกับ Avante และ Elantra ในเกาหลีใต้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะมาใน ซี ซี น้อยกว่าก็ถือว่าพยายามให้อัปเกรดเทียบเท่ากับ C segment เลยสำหรับช่วงล่างด้านหน้าก็จะเป็นแบบ MacPherson Strut ด้านหลังก็จะเป็นแบบ Torsion Beam เช่นเคย พร้อมกับดิสเบรกสี่ล้อในรุ่นท็อป ส่วนตัวรองก็จะดรัมเบรกหลังมา และจะมีพวงมาลัย power ไฟฟ้าเป็นอุปกรณ์มาตรฐานแทบทุกรุ่นสำหรับรุ่นย่อยเลือกกันสะใจเลย สิบ รุ่นย่อยบอกเลยนะครับว่าทางเลือกนะครับก็จะมีตั้งแต่ สี่แสน กลางๆ จนถึง เจ็ดแสน ต้นๆ ก็ถือว่าเข้าใจดีนะครับ เพราะว่าขุมพลังที่ได้มาในรุ่นเทอร์โบนั้นขุมพลังที่จะแรงเทียบเท่ากับ C segment ไม่สิต้องเรียกว่าชนกับ C segment ไปเลย แน่นอนนะครับว่าในเมื่อประเทศนั้นไม่มี Elantra โฉมปัจจุบันขาย ก็เลยมาอัดใน Verna หรือ Accent กันอย่างเต็มเหนียวเลย อย่างไรก็ตามในอินเดียก็จะเริ่มทำตลาดตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ส่วนประเทศไทย หลังจากที่ได้เปลี่ยนชื่อบริษัทเป็น Hyundai Mobility ถ้าเกิดว่าแผนการในต่างๆนั้นอะไรก็เกิดขึ้นได้ แต่ในเบื้องต้นดูเหมือนว่าอาจจะยากมันเนี่ยเพราะว่าโรงงานในอินโดนีเซียก็ยังไม่สนใจที่จะประกอบรถรุ่นนี้เพราะเนื่องจากรสนิยมของ Sedan ในอินโดนั้นก็ยังไม่ค่อยคลิกกันเท่าไหร่ ส่วนประเทศไทยก็ยังไม่มีโรงงานของฮุนไดโดยตรงคาดว่าหลังจากนี้จะมีอะไรที่ชัดเจนขึ้น ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ